สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในราศีกรกฎหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเหมือนยังไม่ได้เปิดไพ่ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นไงบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ ใครที่มีช่วงวันเกิดอยู่ในช่วงปลายๆมิถุนาก็ขอ Happy Birthday ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับพวกคุณนะ ขอให้สุขสันต์วันเกิดนะคะ แล้วก็เปิดรับพลังงานดีๆที่กำลังจะเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ชาวราศีกรกฎ โอ้ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้อาการในใจเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใต้สำรับขึ้นสามดาบนะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ หรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคนก็ได้ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ หรืออาจจะมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจ เป็นฝนที่ยังไม่หยุดตกสักทีนะคะ จากหน้าไพ่คุณจะเห็นว่าอาการก็น่าจะสาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกันเนาะ หลายท่านในช่วงนี้เหมือนในใจของเราอาจจะยังค่อนข้างบอบช้ำกับปัญหาต่างๆที่ยังไม่ผ่านพ้นไปนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ บางท่านปัญหาอาจจะผ่านไปแล้ว แต่ว่าความรู้สึกในใจอาจจะยังเจ็บปวดอยู่ก็ได้นะคะ จำแพลนนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู หลายท่านในช่วงนี้น่าจะกำลังพยายามปรับสมดุลตัวเองอยู่เนาะ บางท่านอาจจะพบเจอความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ หรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย หรือจัดระเบียบชีวิตตัวเองใหม่ก็เป็นไปได้ ไพ่ใต้สำรับขึ้นห้าถ้วย อาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเป็นทุกข์แล้วก็ไม่สบายใจ อย่างที่หวานบอกแหละว่าเดือนนี้บางท่านถือเป็นเดือนเกิด หรือบางท่านก็อาจจะใกล้ที่จะถึงวันเกิดแล้ว อาจจะเป็นเดือนนี้หรือเดือนหน้าก็แล้วแต่เนาะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราควรจะต้องจบบางอย่าง หรือเราคิดวิเคราะห์เพื่อที่จะหาทางออกที่ดีสำหรับการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ บางท่านในช่วงเดือนนี้ หรืออาจจะก่อนหน้านี้สักนิดนึงอ่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่ามันทุกข์เหลือเกินนะคะ เพราะว่าเราเข้าวินาศพอดีเนาะ พอเราเข้าวินาศก็อาจจะทำให้สภาพจิตใจของเรามันค่อนข้างจะหม่นหมอง ดูไม่ค่อยมีความสุข ดูไม่ค่อยมีความหวัง มีพลังเท่าไหร่นะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นห้าถ้วย บางท่านอาจจะเหมือนคนที่ยังโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้ว พังไปแล้ว เรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว หรืออาจจะยังมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอยู่ก็ได้ แต่จริงๆไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าจริงๆแล้วมีเรื่องดีๆอยู่นะ แต่ว่าเหมือนเราปิดรับพลังงานดีๆอะค่ะ เราโฟกัสแต่ด้านลบๆของชีวิตก็เลยทำให้เราไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายในช่วงนี้เนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น Temperance เอ่ย หกดาบนะคะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีการอพยพออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากใช่ไหมเอ่ย เอ่อ แต่เป็นไพ่หกดาบมองว่าน่าจะมีความยากลำบากไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปนะ ต่อให้ไปแล้วก็อาจจะยังเหมือนยังตัดได้ไม่เด็ดขาดขนาดนั้นเนาะ สิบดาบ โอ้โห ชาวราศีกรกฎ หลายท่านอาจจะต้องได้รับการเยียวยา นะคะ เพราะว่าสภาพจิตใจของเรามันอาจจะเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเราเหมือน มันเหมือนกลายเป็นความชินชาไปอะ เหมือนเราแทบจะไม่รู้สึกแล้ว แต่จริงๆยังรู้สึกอยู่ไหม ก็ยังรู้สึกอยู่แหละ แต่เราแค่อยากจะแกล้งตายไปก่อนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ยืดเยื้อมานานนะคะ อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบ แล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ อืมหลายท่านยังเหมือนคนที่ยังไม่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ แต่ว่าพยายามจะอยู่ให้ได้กับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไพ่ Temperance เนาะ ภายนอกอาจจะดูเหมือนเราโอเคแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆไพ่ทุกๆใบที่เห็นก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่มีไพ่ The World เข้ามาด้วย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็ได้เนาะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อืม พลังงานในวันนี้น่าจะเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่น่าจะเคยมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ใครบางคนอาจจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะไปแบบเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าอยู่ดีหายไปก็แล้วแต่ เหมือนคุณยังรอคอยอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ไหวแล้วนะคะ เป็นไพ่สิบดาบ แต่ว่าหกดาบกับสิบดาบมาเจอกัน ต่อให้จะเคยมีช่วงเวลาที่เราอยากจะหนีเพราะว่าเราอยู่ไม่ไหว หรือใครบางคนหนีจากเราไป เราในตอนนี้ก็เหมือนคนที่ยังหยุดนิ่งและพักเบรก สถานการณ์ยังคงค้างคา หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยว่าตอนนี้ เรากับเขาจะยังไปต่อกันอยู่ไหม หรือความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไป หลายท่านยังเลือกที่จะรออยู่นะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้า สามไม้เท้าจะหมายถึงคนเก่าคนไกลนะคะ ใครสักคนนึงที่รอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันที่อยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยให้กลับมาคืนดีกันก็ได้ ถ้ามีปัญหากันอยู่เนาะ ขอหนึ่งใบให้ Temperance หน่อยค่ะ Temperance คืออะไรเอ่ย คืออย่างที่บอกแหละว่าช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ชาวราศีกรกฎหลายๆท่าน หรือถ้าบางคนที่ไม่ได้อยู่ราศีกรกฎจริงๆก็แล้วแต่อาจจะมีดาวต่างๆ เช่นดาวศุกร์หรือลัคนาหรือดาวจันทร์ที่อยู่ในราศีกรกฎอะช่วงนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้สักนิดนึงอะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราตกวินาศนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนโอ้โหอะไรหลายอย่างมันถาโถมเข้ามาเยอะจังเลย บางเรื่องที่เจอในทุกๆวันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ณช่วงเวลานั้นก็ได้นะคะสี่เหรียญเหมือนใจเรามันยังปล่อยไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยทำให้เครียดเหลือเกินอยู่แบบนี้นะคะ หลายท่านพบเจอความสัมพันธ์ที่มันมีการกักกันนะแล้วมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจน หรือไม่อาจจะเป็นเราที่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถจะปล่อยได้จริงๆเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ในช่วงนี้ก็ดูจะเบื่อแล้วก็หน่ายเหมือนเซ็งอะไรหลายอย่างไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลงทุนไปแล้วดูไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่สำหรับเขา ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ หรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้เนาะ หรือไม่ ในช่วงนี้เขาอาจจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ บางความสัมพันธ์ใครสักคนนึงอาจจะมีคนรักมากกว่าหนึ่งคน คงจะมีอยู่สักคนนั่นแหละค่ะถูกเลือกเอาไว้อยู่แล้ว แต่ว่าอีกคนนึงก็ยังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตยังไม่ได้ปล่อยไปไหนนะคะ คนที่ถูกเลือกอยู่แล้วอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตจริง หรือว่าอยู่ในความทรงจำก็ได้ ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Fool เหมือนคนที่มีการคิดวางแผนแต่ยังไม่มี ไม่มีวิธีการที่แน่นอนขนาดนั้นนึกออกไหม คือคิดได้แต่อาจจะยังไม่ได้ทำจริงในตอนนี้ เพราะว่าเป็นไพ่ The Fool มันยังล่องลอยอยู่อะค่ะ เออ มันยังดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นน่ะ ขอหนึ่งใบให้สองไม้เท้าหน่อย สองไม้เท้าคืออะไรเอ่ย โอ้ย วันนี้หวานจะสับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหวานเจ็บนิ้ว <laughs> เล็บฉีกนะคะ ดู สาหัสสากันแต่ว่าไม่ได้ติดพลาสเตอร์นะ เพราะว่าติดแล้วมันใช้งานลำบากกว่านะคะ อ้าว The Fool มาซะงั้น มีไพ่ The Fool มาอีกแล้วนะคะ หวานมองว่าอย่างที่บอกแหละ มันอาจจะยังดูสเปะสปะเนาะ คืออาจจะมีการคิด คิดเป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่าการทำเมื่อไหร่ ทำตอนไหน ทำยังไง วิธีการต่างๆ หรือเป้าหมาย อาจจะยังไม่ได้กำหนดอย่างชัดเจนขนาดนั้น มีไพ่เจ็ดถ้วยเด้งออกมาเองด้วยนะคะ เหมือนหลายๆอย่างมันยังฟุ้ง มันยังล่องลอยอยู่ในอากาศ ยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือเป็นไปได้จริง คือถ้าเขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคน หรือว่าคุยมากกว่าหนึ่งคน อาจจะยัง ยังรักพี่เสียดายน้องอยู่นึกออกไหม เหมือนแบบอาจจะยังเลือกไม่ได้ขนาดนั้น อาจจะมีคนที่รู้สึกว่า เออ นี่แหละชนะเลิศที่หนึ่งแล้ว แต่ว่าให้จริงจังหรือให้ชัดเจนในความรู้สึกเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสองไม้เท้าเอ่ย คือบางท่านที่เหมือนคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกเหมือนเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้อยู่นะคะ บางทีเขาอาจจะเหมือน คือเขาอาจจะชอบคุณมากก็ได้ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้มากพอถึงขั้นนั้น เดี๋ยวค่อยดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแล้วกัน เพราะว่านี่คือสถานการณ์ของเขา บางทีเขาอาจจะ รู้สึกอินกับคุณมากกว่าคนอื่น หรือเขาอาจจะรู้สึกอินกับคนอื่นมากกว่าคุณก็ได้ แต่บางท่านถ้าสานความสัมพันธ์กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคาดหวังให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็น่าจะคิดอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะยัง ไม่ได้ลงมือปฏิบัติเร็วๆนี้เนาะ หกดาบนะคะ อุ้ยหกดาบที่เดียวกันเลย นี่ก็หกดาบ นี่ก็หกดาบ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาเหมือนมีความยากลำบากเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ต่างคนต่างหนีหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ปล่อยสถานการณ์ที่ยากลำบากไว้อยู่แบบนั้นนะเนาะ มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลม ตุลกุมเมถุน เด็กถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็สิบถ้วย ใครบางคนอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะ คือหวานมองว่าจริงๆแล้วในตอนนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่ยังเฝ้าคอยสังเกตการอยู่นะคะ จริงๆอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูด อยากจะคุย หรืออยากจะถาม แต่ว่าก็ ก็ได้แค่คิดอยู่ในตอนนี้เนาะ อาจจะยังไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรมากมาย เหมือนอยากทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นล่ะค่ะ ไม่ได้อยากจะให้มันแย่ลงหรอก เพราะว่า สิบถ้วย เจ็ดถ้วยมาเจอกันหักลบกันได้สามถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการอยากจะให้กลับมาคืนดีกัน กระชับมิตรความสัมพันธ์ หรือให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะ แต่เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อาจจะเป็นเน้นในเรื่องของการรอคอยโอกาส รอคอยปาฏิหาริย์ รอคอยการติดต่อมามากกว่าที่จะเป็นฝ่ายเดินเกมซะเองอะไรอย่างเงี้ย อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Lovers ด้วยนะคะ เหมือนยังมี passion มีแรงปรารถนาอยู่เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสับฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ หนึ่งถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกเนาะ คิงถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ คิงถือเหรียญ โอ้โห ไพ่ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรสบกันนะคะ สามดาบ โอเค หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมีปัญหาอยู่เนาะ แล้วก็ต่างคนต่างรู้นะคะ ต่างคนต่างเข้าใจ คือปัญหาเนี้ยอาจจะเป็นปัญหาเดียวกันก็ได้ เพราะไพ่มันขึ้นสามดาบ บางท่านอาจจะเป็นปัญหาที่เราต่างคนต่างรู้แหละว่านี่มันคืออะไร ปัญหามันคืออะไร แต่บางท่านอาจจะเป็นปัญหาที่เราก็มีอย่างหนึ่ง เขาก็มีอย่างหนึ่งที่ไม่รู้เลยว่าอีกคนหนึ่งปัญหาของเขาคืออะไร เขาก็ไม่รู้ว่าปัญหาของเราคืออะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณ เขารู้นะคะว่าคุณเหมือนก็ยังรักเขาแล้วก็ยังรอเขาอยู่ ถึงคุณจะนิ่งไป ถึงคุณจะเฉยไป ถึงคุณจะไม่ได้ออกตัวทำอะไร แต่เขาก็ ก็รู้นะคะว่าคุณมีความปรารถนาหรือคุณต้องการอะไรเขาก็รู้ แต่ว่าเป็นไพ่คิงถือเหรียญอะ เหมือนถ้าทำอะไรได้ก็ทำนะ แต่ถ้าทำไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่ากำลังทำไม่ได้อยู่ในตอนนี้ก็ ก็คงจะไม่ทำ ก็เลือกที่จะหันหลังแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้ เพราะมันติดสามดาบ เขาน่าจะรู้ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มีในตอนนี้มันยังแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพยายามจะแก้ดีกว่า อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Magician จริงๆก็เหมือนมันพยายามหากลยุทธ์อยู่นะคะ หาวิธีอยู่เหมือนกัน ขอไพ่เพิ่มอีกค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกรกฎอีกเอ่ย Hierophant นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ Hangman บางท่านถ้าอยากจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือการ up level ความสัมพันธ์ให้แบบมันมีความจับต้องได้ หรือว่าเป็นไปได้จริง หวานว่าเขารู้นะคะ แต่ว่าเขาก็ ก็อาจจะรู้สึกเหมือนยังทำอะไรไม่ได้เป็นไพ่ Hangman อะทำได้ไหมทำได้นะ แต่ว่าเลือกที่จะแขวนตัวอยู่แบบนั้นนะคะ คือบางท่านถ้าคบกันมานานแล้วความสัมพันธ์ไม่กระดิกไปไหนเลย คือจะจะเอายังไงต่อก็ยังไม่มีคำตอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้นะคะว่าคุณต้องการอะไร เหมือนคุณเร่งเครื่องพร้อมที่จะแบบออกตัวแล้วอะไรเงี้ย คือเขาก็เข้าใจแต่ว่าเขาก็ทำเป็นเพิกเฉยอยู่เนาะ อาจจะ อาจจะเหมือนไม่รับรู้แต่จริงๆรับรู้นะคะ ว่าคุณพร้อมแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยแค่ แค่บอกคำเดียวก็คือพร้อมที่จะพุ่งไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังเลือกที่จะเป็นแฮงแมนอยู่ หรือบางท่านถ้าคุยกันมานานแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะคบจะเป็นแฟนกันไหมจะพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถึงในช่วงนี้คุณจะ drop ไปเงียบไปอะไรยังไงเขาก็รู้นะคะ ว่าคุณยังรอคุณยังมีความปรารถนาอยู่เนาะแต่ว่าเขาก็น่าจะยังไม่พร้อมไหมติดสี่ดาบ ยังปล่อยให้ทุกอย่างมันค้างคาอยู่แบบนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีคำตอบยังไม่ ออกตัวทำอะไรมากมายเนาะอืม คือบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีมากกว่าหนึ่งคนไม่ว่าจะคุยหรือจะคบกันก็แล้วแต่หวั่นว่าเขาน่าจะอยู่ในจุดที่เขายังไม่สามารถจะเด็ดขาดได้ขนาดนั้นน่ะ ต่อให้เขาจะรู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหนก็แต่ก็อาจจะยังไม่มากพอขนาดนั้น หรือเขารู้สึกดีกับอีกคนมากแค่ไหน ก็อาจจะยังไม่มากพอที่จะ ที่จะปฏิเสธคุณน่ะนึกออกปะเออหรือต่อให้รู้สึกกับคุณมากแค่ไหนก็ไม่ ไม่มากพอที่จะปฏิเสธอีกคนนั้น หรือว่าเลือกคุณคนเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ถ้วย ส่งอะไรไปก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ เหมือนยังไม่ตอบสนองนะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันเนาะ เอ่อโอเค ทีนี้มาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ อืมโอ้ย เขาบอกว่าเขาเสพติดร่างกายของคุณนะคะ จริงๆเขาก็ชอบที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎเนาะ แล้วก็เขาหวังว่าคุณจะยังรอเขาอยู่นะคะ เขามีความฝันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขายังไม่มีคำตอบนะคะ อืม เขาต้องการคุณนะ อืม เขาต้องการคุณจริงๆนั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็เสพติดคุณมากๆด้วย คือ คือคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขานะคะ แต่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนขนาดนั้น โอเคไหม นั่นไง เขามองว่าคุณค่อนข้างจะใช่สำหรับเขานะคะ อยากจะให้คุณ คือเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณจะเลือกเขาไหม ชาวราศีกรกฎ บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีภาวะปกป้องตัวเองเนาะ ต่อให้เขาจะไม่ได้คุยกับใครเลยนอกจากคุณ ต่อให้เขาจะไม่ได้มีคนอื่นเลยนอกจากคุณ เขาก็อาจจะเคยผ่านสงครามมาจนทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาต้องมีภาวะปกป้องตัวเองสักหน่อยนึงก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาอาจจะยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ก็ได้นะคะ มีไพ่ขึ้นมาว่าเขาค่อนข้างจะเจ็บปวดมากๆเลยเหมือนกันเนาะ คุณเป็นทุกอย่างสำหรับเขาเลยนะคะ ในตอนนี้จริงๆเหมือนว่าคุณมีความพิเศษสำหรับเขานะ แต่ว่าเขาในตอนนี้ก็คงจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาเหมือนยัง ครึ่งๆกลางๆกับคุณหรือยังปล่อยให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันยังดูค้างคาอยู่เนาะอืมเมื่อทางแยกมาถึงก็คงจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนมากนักนะคะ ถ้าคุณต้องการอะไรจากเขาก็แล้ว แต่ไม่ว่าคุณจะมาไม้อ่อนหรือไม้แข็งเหมือนว่าเขาก็ยังไม่มีก็คือยังไม่มีนึกออกไหม ทีนี้มันมีไพ่ใบหนึ่งที่เด้งมาใบแรกเลยนะคะ กระโดดออกมาเลยแสดงว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจของเขาเดี๋ยวมาดูกันมันคืออะไร เออคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าคุณกับเขาเคยพบเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน อาจจะเป็นลักษณะของการย้อนวันเวลาก็ได้เนาะ ว่าจุดเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไง บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงมาตั้งแต่นาทีแรกอะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ในวันนี้ หรือบางท่านก็อาจจะต้องลองย้อนไปว่าในวันแรกๆเรากับเขาสานความสัมพันธ์กันมาแบบไหน แล้วในวันนี้มันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแล้ว นึกออกไหม คือเหมือนตอนแรกเราอาจจะเป็นเวอร์ชันหนึ่ง หรือเขาอาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง แต่ว่าพอความสัมพันธ์มันสานกันมาเรื่อยๆอ่ะ ต่างคนต่างปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นึกออกปะก็เลยทำให้มันอาจจะมีบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไปก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองนึกดูนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นระหว่างเรากับเขาเป็นยังไงนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาค่อนข้างอยากจะถ่ายทอดออกมาเนาะ โอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มกันค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีไพ่ Magician นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ เอ่อ ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ในช่วงนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ตายแล้วก็ยังขายไม่ขาดนะคะ สี่ถ้วย จะรับก็ไม่รับจะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไร บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะ รู้กันอยู่สองคนเข้าใจกันอยู่สองคนเปิดเผยไม่ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนาเนาะ เหมือนยิ่งคิดก็ยิ่งสับสนนะคะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาด้วย เหมือนกำลังคิดอยู่ว่าเส้นทางเนี่ยก็อยากจะเสี่ยงนะ อยากจะลองอยากจะไปเหมือนกันนะ แต่ว่าพอใช้เซนส์เยอะๆแล้วก็อาจจะรู้สึกสับสนนะนะคะ อืม หวานไม่แน่ใจว่า ชาวราศีกรกฎได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสยังไงบ้างนะ แต่ว่าจะมีไลฟ์สดที่หวานไลฟ์เอาไว้นะคะ ของราศีกรกฎน่าจะไลฟ์ไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมา สามารถไปหาดูกันได้นะคะ ใน playlist ของเดือนมิถุนายนน่าจะมี หรืออาจจะเป็น playlist ของการดูดวงช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า เนาะ ลองไปดูค่ะว่าเราได้รับอิทธิพลจากการโยกย้ายของดาวพฤหัสยังไงบ้างตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครที่เคยดูหวานใน TikTok Nineteen Tarot สิบเก้า ที่หวานไปทำใน TikTok อ่ะ อันนั้นเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะ มันจะมีความต่างจากโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นลองมาอัปเดตของโหราศาสตร์ตะวันตกสักนิดหนึ่งเนาะ อืม ขอแนวโน้มอีกค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีไลฟ์สดอีกนะคะ หวานตั้งใจว่าจะไลฟ์ทุกๆวันพุธประมาณช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ ถ้าใครสะดวกก็ เชิญได้เลยนะ หนึ่งเหรียญค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษนะคะ สามไม้เท้าแล้วก็ Queen ถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับขึ้นเก้าดาบอยู่จะเครียดอยู่นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหวานมองว่าใครบางคนก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะรออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าการรอนี้จะเป็นการรอที่ฉันก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะ ฉันจะมาอ่อนเปราะแปะเหมือนเดิมคงไม่ได้แล้ว ฉันก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังเหมือนกัน ฉันก็มีความปรารถนาการมีตัวตนในความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนเราไม่อยากอยู่แบบนั้นแล้วก็ได้นะคะ เราอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ที่คบกันมาหลายปีแล้วไม่ขยับไปไหนสักที คือจะแต่งไม่แต่งจะ up level ไม่ up level ก็ก็เอาสักทีเถอะเพราะฉันไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ก็อาจจะค่อนข้างเข้มข้นขึ้นในช่วงนี้ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกแหละว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรามากขึ้น แล้วก็เหมือนรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ แต่ทีนี้มันมีไพ่สี่ถ้วยแล้วก็ High Priestess เข้ามากับไพ่เด็กถือไม้เท้า ใครบางคนก็ยังรู้สึกเหมือนก็ยังไม่มีคำตอบอะคืออยากเสี่ยงไหมก็อยากเสี่ยงนะ แต่ว่าเหมือนใจมันยังไม่แบบพร้อมขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันยังเดินสวนทางกันอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์มันจะเด็ดขาดกันไปเลย เพราะว่ามันเป็นไพ่ Magician อะใครบางคนยังพยายามเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ต่อไป แต่จะเลี้ยงในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นึกออกไหมเอ่ย มันจะไม่ธรรมดาอยู่แล้วเป็นไพ่ Magician มันจะไม่เหมือนคนปกติที่เขาทำการง้ออาจจะเหมือนไม่ได้ง้อ การหายอาจจะเหมือนไม่ได้หายไปเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บางทีบอกเลิกกันแล้ว ตัดขาดกันแล้ว แต่ทำไมยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่รอบๆตัวอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ โอเค ทีนี้ดูคำแนะนำค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้าง Healing นะคะ บางท่านถ้ามีปัญหาครอบครัวอาจจะต้องใช้ช่วงเวลานี้ในการซ่อมแซมสักหน่อยเนาะ อาจจะเป็นครอบครัวของเรา ครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขากับเรา หรือครอบครัวของเรากับเขาก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นสภาพจิตใจตัวเองก็อาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมสักหน่อยนะ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดในช่วงที่ผ่านมาว่าจะมีแจกของรางวัลด้วยนะคะ ก็จะมีการให้ส่งคำถามเข้ามาเนาะระหว่างราศีเป็นตัวแทนหมู่บ้านของแต่ละราศีนะคะ ใครที่อยากร่วมสนุกก็ขอเชิญเลยนะ เดี๋ยวมาสนุกกันในไลฟ์สดเยอะๆนะคะ Children ค่ะ บางท่านอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มามีผลกระทบกับความสัมพันธ์ คนอายุน้อยกว่าในที่นี้อาจจะเป็น เอ่อ คนที่อยู่รอบๆตัว หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือลูก หรือหลาน หรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือไม่ใครบางคนอาจจะทำตัวเหมือนเด็ก แล้วทำให้มันมีปัญหา จนทำให้เกิด การพลัดพรากกันก็ได้ มีไพ่ separation ขึ้นมา มีไพ่ separation ขึ้นมาหลายท่านในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนมีการพลัดพรากกันเกิดขึ้นเนาะ การพลัดพรากที่นี้บางท่านอาจจะเป็นการแบบกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่บางท่านก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ก็ยังอยู่ในชีวิตของกันและกัน แต่ว่ามันเหมือนมีกำแพงกั้นระหว่างกันอยู่ บางท่านยังคบกันยังสานความสัมพันธ์กันยังคุยกัน แต่มันมันไม่ โฟลว์ อ่ะ มันเหมือนแบบเออทำไมฉันสัมผัสไม่ถึงเธอเลยอะไรเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกัน แต่บางท่านอาจจะเป็นลักษณะที่ผมบอกนะคะ บอกเลิกกันไปแล้ว บอกลากันไปแล้ว เหมือนต่างคนต่างอยู่แล้ว แต่มันเหมือนยังอยู่ในชีวิตของกันและกัน แต่มันยัง ยังไม่สามารถที่จะ รู้สึกเหมือนเหมือน เหมือนกลมกลืนกันได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมมันเป็นไพ่ separation นะคะ มันเป็นลักษณะของการพลัดพรากหรือการแยกย้ายนะคะ ในตอนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้รู้สึกว่าจิตใจมัน มันหวงหวงมันเศร้ามันหน่วงเหลือเกินก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการฮีลความรู้สึกตัวเองขึ้นมาก่อนละกันนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ อืม engagement นะคะบางท่านที่คาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังหวังว่ามันยังสามารถเป็นไปได้อยู่นะการมั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงวัดใจก็ได้เป็นไพ่ separation บางทีผ่านจุดนี้ไปได้ความสัมพันธ์อาจจะแข็งแรงขึ้นก็ได้นะคะความสัมพันธ์ที่ใช่จะยังคงอยู่ค่ะแต่ความสัมพันธ์ที่มันถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องพลัดพรากกันไปก็ ก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตเนาะ chemistry เห็นไหมความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ก็จะยังอยู่ต่อไปนะคะเมื่อบททดสอบนี้ผ่านพ้น ทุกอย่างมันจะเป็นตัววัดนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถเดินต่อไปได้หรือเปล่าจริงๆต้องเอาดวงเราและดวงเขาเข้ามาเทียบกันคือบางคนน่ะดวงเราไม่ได้มีปัญหาแต่ดวงคนรักของเรามีปัญหาตกวินาศพอดีก็ได้รับผลกระทบไปด้วยกันแทนที่ความสัมพันธ์ที่มันเคยก็อยู่ดีๆมันก็ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันมันก็อาจจะเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะพื้นดวงหรือจังหวะของดาวจรหรืออะไรสักอย่างนึงที่มีผลกระทบก็เป็นไปได้นะคะอืม you deserve love นะพยายามปลดปล่อยความน่ารักออกมาแล้วกันเนาะเพราะว่าในตอนนี้ยิ่งหน่วงไปก็อาจจะยิ่งเศร้าหมองนะคะพยายามทำจิตใจให้ปลอดโปร่งแล้วกัน ลองไปหาหินที่จะช่วยทำให้จิตใจของเราแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะช่วยได้มันจะมีหินบำบัดด้วยนะเดี๋ยวนี้เขาจะมีหินบำบัดนะคะที่ช่วยในเรื่องของสภาพจิตใจก็ลองหาดูแล้วกันเนาะจริงๆตอนนี้ในไลฟ์สดมันจะมีแจกหินด้วยนะคะแต่แต่ว่าจะแจกในเรื่องของความรักมากกว่าก็คือจะเน้นในเรื่องของความรักแล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกันจริงๆก็ช่วยในเรื่องของจิตใจด้วยนะจะทำให้จิตใจสงบนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนเราอยากที่จะแจ่มใสมากขึ้นเราจะได้แบบหลุดพ้นจากความหน่วงๆได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็อาจจะเป็นอีกทางนึงที่พอจะช่วย support จิตใจของเราได้ก็ลองหาดูแล้วกันนะคะโอเคค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันนะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เลยถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย